สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องเพลงกล่อมเด็กไปนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเพลงประกอบการละเล่น การละเล่นของเด็กไทยมีกติกาการละเล่นง่ายๆ ส่วนใหญ่มักจะเล่นกันในท้องถิ่นนะครับ บางการละเล่นมีบทเพลงพร้อมทั้งท่าเต้นและท่ารำประกอบ การละเล่นที่มีเพลงประกอบ เช่น เพลงลีลีข้าวสาร งูกินหาง มอญซ่อนผ้า โพงพางครับ แล้วก็ไอ้เข้ไอ้โขงจ้ำจี้นะครับ เพลงลีลีข้าวสาร ก็จะเป็นเพลงออกแนวแบบให้เด็กมาต่อแถวกัน แล้วก็มีสองคนทำมือประสานกันทำเป็นประตูนะฮะ แล้วก็ให้เด็กลอดผ่านนะครับผม เพลงประกอบการละเล่น เพลงโพงพาง ก็จะมีเด็กหนึ่งคนที่จะต้องปิดตานะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะต้องหนีหรืออะไรอย่างนี้ครับผม นะครับผม โอเคครับผม การละเล่นในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำการละเล่นของไทยต่างๆ มาเป็นกิจกรรมยามว่าง เพื่อสนุกสนานเพลิดเพลินสร้างความสามัคคีให้กับเพื่อนๆ และครอบครัวนะครับผม เป็นการละเล่นออกกำลังกายด้วยเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย